สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้เป็นเรื่องเคล็ดลับการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ iPhone ครับเวลาที่เราดูหนังครับผมเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเสียงซ้ายขวาไม่เท่ากันเนื่องจากว่าเรารับฟังในระบบเสียงสเตอริโอครับวันนี้หากคุณผู้ชมใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone ก็สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆแบบนี้โดยการทำให้เสียงทั้งสองฝั่งเท่ากันครับเวลาที่เราฟังด้วยลำโพงหรือหูฟังครับเวลาการตั้งค่าไม่ได้มีอะไรยากครับมาแตะที่คำว่าการตั้งค่าครับจากนั้นเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาที่การช่วยการเข้าถึงแตะเข้าไปครับจากนั้นครับเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งถึงคำว่าเสียงและภาพตรงนี้ครับแตะเข้าไปเลยครับจากนั้นเรามาดูครับเวลาที่เราฟังเสียงโดยปกติมันจะเป็นเสียงสเตอริโอให้เราโดยอัตโนมัติแต่เมื่อเรามาอยู่ตรงนี้นะครับเราเปิดเสียงโมโนแบบนี้ครับผมลำโพงข้างซ้ายและข้างขวาครับผมจะทำงานพร้อมกันนั่นหมายความว่าโทรศัพท์มือถือของเราจะเชื่อมต่อกับหูฟังครับผมไม่ว่าจะมีสายไร้สายหรือว่าจะเป็นลำโพงภายนอกครับเมื่อเราทำแบบนี้จะทำให้เสียงทั้งซ้ายและขวาเท่ากันเลยครับไม่เหมือนการใช้เสียงสเตอริโอที่เสียงข้างซ้ายและข้างขวาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับวิธีการบันทึกครับและเราจะฟังเสียงได้สนุกมากขึ้นโดยเฉพาะเวลาที่เราดูหนังครับคุณผู้ชมครับยกเว้นการฟังเพลงนะครับอาจจะต้องการเสียงทั้งซ้ายและขวาให้มีมิติและความแตกต่างครับผมลองตั้งค่าและใช้งานดูครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ